วันนี้ก็มาทักทายกันในตอนเช้าสำหรับชาว YouTube น้องคิม Official นะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เราก็จะมาแจก Voloco Premium นะคะ ของ Android นะคะ แบบที่เป็นแบบสมัครสมาชิกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องคิมจะเอาลิงก์อ่า Voloco อันเนี้ยวางไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ นะคะทุกคนก็ เดี๋ยวน้องคิมจะแจกภายในวันนี้เลยเนาะ แล้วก็จะมาสอนวิธีการติดตั้งใน Google Drive ใน อี พี หน้านะคะ ก็จะมีเสียงสั่นวึดวึดวึดบ้างนะคะทุกคน <laughs> มันเป็นเสียง talkback นะคะ เพราะว่าอันนี้คือเสียบหูฟังเนาะ เสียบเสียบหูฟังแต่ว่ามันไม่ใช่เสียง มันเหมือนเสียงที่แบบว่าไม่ได้เสียบหูฟังเลยนะคะ อ่าแล้ว Voloco Premium นะคะ ที่จะแจกในวันนี้ ก็เดี๋ยววางไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้น้องทีมก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ